สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม พี พี ไข่ย้อย วันนี้เราก็มาในรายการเอ่อคอมโบง่ายๆ สไตล์ไข่ย้อยเหมือนเดิมนะครับ โดยตัวละครที่เราจะนำมาสอนในวันนี้ก็คือ Sub-Zero หรือคุณพี่บีฮานของเรานั่นเองนะฮะ ก็คอมโบในครั้งนี้ก็จะมี cameo คือ Sonya Blade นะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเข้ากันใน เออ บอกก่อนนะครับ ในคลิปนี้เราจะสอนทั้งหมด สอง คอมโบนะครับ เป็นคอมโบที่ไม่ใช้มิเตอร์กับคอมโบที่ใช้มิเตอร์เนาะ เดี๋ยวเราเอาคอมโบแรกแบบไม่ใช้มิเตอร์กันก่อน โดยท่าที่เราจะใช้ท่าแรกเนี่ย มีชื่อท่าว่า Spinal Tap นะฮะ ท่านี้กดโดยการถอยหลัง I แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวปุ่มจอยก็จะขึ้นไว้ให้ด้านบนเหมือนเดิมเนาะ คีย์บอร์ดก็จะเป็นถอยหลัง I เอ ไอ นั่นเองนะฮะ โดยเราจะกดติดกันทั้งหมด สอง รอบนะฮะ เป็นแบบนี้ โบ๊ะ โบ๊ะ นะฮะ โดยมันกดได้สองแบบนะ จะกดแบบ เอ ไอ ปั๊บปั๊บ ไปทีละรอบก็ได้ หรือเราจะกด A ค้างไว้แล้วโฟกัสการกด I อย่างเดียวก็ได้ ซึ่งผมถนัดแบบสองมากกว่าเนาะ คือการกดแบบ A ค้างไว้แล้วก็มือว่าอันนึงก็รอกด I อย่างเดียวนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องโฟกัสหลายปุ่ม เนี่ยผมกด A ค้างไว้แล้วกด I อย่างเดียว โอเค ก็คือทุกคอมโบของ Sub-Zero ส่วนใหญ่ก็จะใช้ท่าร้อนเป็นท่านี้แหละครับ คือท่าเริ่มอะ ท่าเริ่มคอมโบส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอ้ท่านี้แหละ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ เน้นฝึกท่านี้ท่าเดียวไปก่อนเนาะ สำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่ๆ เนี่ย ฝึก ฝึกตีให้ตัวละครแบบ สมมุติเรากดเร็วไปเงี้ย มันก็อาจจะแบบลอยสูงเกิน เรากดช้าไปก็อาจลอยต่ำเกินอะไรเงี้ย ก็ไปฝึกให้มันพอดีนะฮะ ตามนั้น โอเค ท่าต่อไปนะ ก็จะมีชื่อท่าว่า Frostbite นะฮะ โดยการกดก็คือการกระโดดเฉียงไปด้านหน้า แล้วก็ ไอ เจ นะ เป็นยังไง ไปดู โดดเฉียงด้านหน้า ไอ เจ อ่า เป็นท่าอย่างนี้นะฮะ ดูอีกรอบ โดดเฉียง ไอ เจ เป็นการตบศัตรูออกไปไกลๆนะฮะ โอเค มาในมูฟต่อไปก็ถึงคราวน้องซอนย่าเราออกโรงเนาะ ก็จะเป็นท่าของซอนย่ามีชื่อท่าว่า Square Wave นะฮะ เป็นท่าที่ใช้กลางอากาศเนาะ คือการกดเรียกปุ่มเดียวเลย กดปุ่มเดียวโง่ๆ อย่างนี้เลย ง่ายๆนะฮะ นะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ปั๊บ ให้มันชนระหว่าง ชนศัตรูที่กำลังลอยอยู่เนาะ เดี๋ยวเราลองเชื่อม สาม ท่านี้กันเถอะคือ Spinal Tap Frostbite กับ Square Wave นะฮะ เอา สาม ท่าหลักๆนี้ได้ก่อน Let's go สองครั้งนะครับ อ่า รีกันใหม่นะฮะ สองครั้ง ไอ เจ คือเรากระโดดขึ้นไปปุ๊บเนี่ย เรากด ไอ เจ ปุ๊บ เรากดเรียกต่อเลยนะฮะ คือมันก็ timing อาจจะ มันอาจจะดูเกินๆนะ แต่มันก็พอดีนะฮะ เรากระโดดไป ไอ เจ แล้วเรากดเรียกต่อเลยนะฮะ ปั๊บ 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 ไอ เจ เรียกต่อ อ่า ชนพอดี ท่าต่อไปครับ มีชื่อท่าว่า Menacing Mace Menacing Mace นะฮะ สำเนียงตอแหลนิดหนึ่ง เป็นการกระโดดเฉียง เจ ไอ นะฮะ อย่างงนะครับ ไอ้ท่า Frostbite เนี่ยจะเป็น ไอ เจ นะฮะ ส่วนไอ้ท่านี้จะเป็น เจ ไอ นะฮะ เป็นไงไปดู อ่า จะเป็นการตบศัตรูกลับลงมาที่พื้นเนาะ ดูอีกที กระโดดเฉียง เจ ไอ ปั๊บ ปั๊บ เจ ไอ อ่า นะครับ เดี๋ยวเราลองเอามาเชื่อมกัน เป็นไงไปดู เจ ไอ อ่า จะทุบลงมาอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็จะจบ เอ้ย ยังไม่จบ เหลืออีกท่าหนึ่งครับ คือตอนศัตรูลอยลงมาเนี่ย เราจะกดท่าที่มีชื่อว่า Heavy Throw ท่านี้นะ คือการกด K ปุ่มเดียว โง่ๆนะฮะ ง่ายๆ ก็คือ ตอนลอยมาก็เตะนะฮะ ท่านี้ไม่ยากครับ ไม่ยาก timing ไม่ค่อยยาก ถ้าไม่เตะช้าแบบเกินไปหรือเตะอะไรไงเกินไปยังไง ยังไงก็โดนนะฮะ เป็นไงไปดู อ่า เตะ โอเค เป็นการเลี้ยงศัตรูไว้นะ เพื่อที่เราจะ จบด้วยท่าที่มีชื่อว่า Ice Slide นะฮะ นี่ก็น่าจะเป็นท่าที่ท่าหากินนะของ Sub-Zero อ่า เป็นท่าแบบนี้ กดโดยการกด เอ่อ เอ ดี เค นะฮะ เอ ดี เค แบบนี้นะฮะ เป็นการสไลด์ สไลด์หนอนนะฮะ พอหลังจากศัตรูมันตกมาแล้ว เราเดาะ แล้วเราก็สไลด์เข้าไปนะ อันนี้สไลด์เร็วเกิน นะ โอเค ไปดูกัน ตั้งแต่เริ่ม ปั๊บ ปั๊บ เดาะ โอเค นะครับ ไปดูกันอีกรอบ สองที สองที กระโดดขึ้นไป เรียกซอนย่า เจ ไอ เดาะ แล้วก็สไลด์ ปั๊ม นะฮะ รอแป๊บทวนทวน ตบลงมา เดาะ สไลด์ โอเคครับ ประมาณนี้ ถ้าทันไม่ทันไงก็รอดูกันเอาเนาะ ผมคิดว่าน่าจะไม่พูดเร็วเกินไปเนาะ ก็ถ้าเมื่อกี้ก็ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ damage ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ มาที่ combo ที่สองเนาะ ก็จะเป็น combo แบบใช้มิเตอร์ มิเตอร์คืออะไร สำหรับคนที่ไม่รู้มิเตอร์ก็คือไอ้สามหลอดด้านล่างนะที่คุณเห็นอยู่ คือถ้า special พวกท่า special move เนี่ย มันจะมีท่าที่มันเนี่ย ไอ้พวกมี O บวก O เนี่ย มันคือท่าที่เราสามารถบวกมิเตอร์เข้าไปด้วยได้นะครับ อย่างเช่นไอ้ท่า เอส เอ เจ เนี่ย เอส ดี เจ เนี่ย Enchant Eyeball เนี่ย ก็คือกด เอส ดี เจ แล้วกด J กับ O พร้อมกันนะฮะ ไม่ใช่เรากด A แล้วค่อยกด O ตาม ไม่ติดนะฮะ ต้องกด J กับ O พร้อมกันเป็นไงไอ้ท่าเดียวยกตัวอย่างท่าเหี้ยนี่ S S D J S D J ธรรมดา อาจจะเป็นอย่างงี้ ถ้าเราเติม O เข้าไป S D J O อ่า มันจะมีเสียงปึ้ม แล้วมันก็จะแช่นะฮะ ก็มันจะบวกพลังงานอย่างท่านี้เป็นท่าแช่ใช่ไหม ถ้าเรากดไอ้นี้ไปด้วยมันก็น่าจะแบบแช่นานขึ้นแรงขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ โดยท่าที่เราจะเอามาใช้ท่าต่อไปเนาะ คือที่จะเพิ่มเข้ามาจะมีท่าว่า Freezer Burn นะฮะ คือไอ combo ใช้มิเตอร์เนี่ย เราจะเริ่ม combo เหมือนกับไอ combo เมื่อกี้เลย คือการอย่างเงี้ยเหมือนกันเลย คือการสองทีสองทีกระโดด ไอ เจ แล้วเรียกซอนย่า แต่เราจะเปลี่ยนจากกระโดด กระโดด ไอ เจ แบบเนี้ย กลายเป็นกระโดด ไอ ไอ นะฮะ ก็คือท่า Freezer Burn ก็คือการกระโดดไป ไอ ไอ นะฮะ เมื่อกี้กดเกินนะฮะ อ่า แบบนี้พอนะฮะ กระโดดขึ้นไป ไอ ไอ กระโดดขึ้นไป ไอ ไอ แบบนี้นะฮะ ถ้ากดเกินมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะ นี่กดสามทีมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่เราจะกดแค่สองที เป็นไงไปดูครับ ปั๊ม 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 กระโดดไป ไอ ไอ แบบนี้นะครับ อีกรอบ สองที เรียกซอนย่ากระโดดไป ไอ ไอ อ่า ไอรอบที่สามไม่นับนะครับ กูกดเกินไอ้เหี้ย กดเกินเหี้ยแล้วนานก็ไม่รู้นะฮะ แล้วท่าต่อไปเราจะ add เข้ามามีชื่อท่าว่า Enchant Diving Glacier ชื่อท่ายาวชิบหายนะฮะ เป็นท่ากลางอากาศนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือแบบท่าแบบไม่ Enchant นะ แต่เราจะกด Enchant ไปด้วย ท่าแบบธรรมดาจะเป็นอย่างนี้เนาะ เอส เอ แอล กด กดก็คือ เอส เอ แอล นะ ลืมบอก เอส เอ แอล โดยเราจะ Amplify ไปด้วย กดเสริมพลังนะ คือกด O พร้อมกับ L เราก็จะได้ท่าแบบนี้ นี่ แบบนี้นะฮะ ปึ้ม ก็ท่านี้ก็จะ knock up ศัตรูขึ้นไปบนฟ้าเนาะ โอเค เดี๋ยวผมทำคอมโบเต็มๆให้ดูก่อนว่าเป็นประมาณไหนเนาะ ลุย โอเค let's go โอเคครับ นี่ คอมโบเต็มๆมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ดูใหม่ เอาเฮียลืมลืมเรียกซอนย่าไอสัตว์ <laughs> ครับกระโดดไอไอ กระโดดไอไอ อ่า ประมาณนี้ และท่าสุดท้ายก็น่าจะเห็นกันแล้วนั่นก็คือท่าสไลด์เนาะ สไลด์ปิดงาน ก็คือเลยกระโดดเข้าไป ไอ ไอ แล้วก็กดท่า Diving Glacier ต่อนะ ไอ ไอ แบบนี้ ไอ ไอ แบบนี้ อ่า แม่งเร็วชิบหายผมกลัวเพื่อนๆจะฟังไม่ทันเนาะ ไอ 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 อีกรอบ ไอ ไอ เอส เอ แอล ไอ ไอ เอส เอ แอล โอ อ่า เป็นแบบนี้ โดยไอรอบสุดท้ายที่ศัตรูมันตกลงมาครับ แบบเนี้ย ก่อนที่เราจะไปท่าเนี้ย คือศัตรูมันลอยอยู่ใช่ไหม ให้เรายื้อเวลาแบบ แบบยึก ยึกรอแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งสไลด์ไปเนาะ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนว่าถ้าเราสไลด์เร็วไปจะเป็นไงเนาะ นี่ครับ อ่า ก็คือถ้า ถ้าเราไม่ยึกรอเลยอ่ะ เราเสือกสไลด์ไปเลยมันจะเลยนะ แบบเมื่อกี้ คือมันต้องยึกรอนิดหนึ่งนะฮะ นิดเดียวจริงๆ รอให้ศัตรูมันลงมาก่อนแล้วเราถึงสไลด์ลงมาแบบเกือบครึ่งอ่ะ เราถึงสไลด์ไปหามันนะ ไม่งั้นมันจะลอดดากไปแบบเมื่อกี้ โอเคครับ เรามาดูคอมโบแบบเต็มๆกัน let's go กดผิดไอ้เหี้ย อ่า แล้วก็รอนิดหนึ่งสไลด์ อ่า เหี้ย อ่า แล้วก็รอนิดหนึ่งสไลด์ อ่า ก็จะสังเกตได้ว่าผมกดผิดโคตรบ่อยนะครับ เพราะว่าแม่งคอมโบมันยากเอาเรื่องนะฮะ หลักๆคือ timing นะฮะ ต้องกะ timing ให้เป๊ะนะฮะ ถ้า timing ไม่เป๊ะมันก็ คอมโบมันก็จะแห้วแดกนะฮะ อ่า โอเค damage ที่ได้ก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สามเก้าเก้า ก็ตีแม่งไป สี่สิบ เลย ต่อไปก็จะเป็นการใช้คอมโบร่วมกับ Fatal Blow เนาะ เดี๋ยวผมเอา เอ่อ คอมโบแรกก่อน คอมโบแบบไม่มีมิเตอร์ บวกกับ Fatal Blow เป็นไง ไปดู อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือพอเราเดาะมันปุ๊บ กดไอ้ท่า Heavy Throw เสร็จปุ๊บ เรากด Fatal Blow ต่อเลยนะฮะ โอเค damage ที่ได้ก็ สี่ห้าเจ็ด นะฮะ คราวนี้ก็ คอมโบแบบ Burn Meter บวกกับ Fatal Blow เป็นไง ไปดู อ่ะ ปั๊บ รอนิดนึง แล้วกด โอเค นะฮะ เหมือนกันนะ ก็คือ ยึกรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเรากดเร็วเกินไปมันจะว่าวแดกนะฮะ แต่รอแป๊บเดียวฮะ ยึกรอแป๊บเดียวสำหรับ Fatal Blow ครับ ไปกันอีกรอบ อ่า รอนิดนึง แล้วกด อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ คอมโบ Sub-Zero แบบไม่ใช้มิเตอร์กับแบบใช้มิเตอร์ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากจะดูตัวอื่นยังไงก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เนาะ คลิปนี้ก็อาจจะลวกๆนิดนึงครับ เพราะว่าใช้เวลาฝึกแป๊บเดียวเนาะ คือไม่อยากแบบเว้นช่องว่างระหว่างคลิปเกินนะ คลิปล่าสุดลงไปก็สี่วันแล้ว คือมันต้องลงแล้วจริงๆนะ ก็อาจจะมีเล่นหลุดอะไรบ้างนะครับ แต่เพื่อนๆจับใจความได้ก็โอเคนะ สำหรับวันนี้ผม พี บี ไข่ย้อยก็ขอกราบลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ฮือฮือฮือ